เบิ่ง มันเข้ากันคักอีหลีเด้ พอตรงนี้นะ
Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาพี่น้องมา มื้อนี้ถือว่ามาพบกันในบรรยากาศดีๆครับ ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากยศ ภิญโญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ขอเท้าความนะ ยศ ภิญโญคือนักร้องประกอบเพลงภูพานสะอื้นที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้
ประกอบหนัง
นะ แล้วก็เป็นตัวละครเด่นอีกคนหนึ่งในหนัง ต้องไปเบิ่งครับ ก็คือลุงอ้วนก็เป็นนักแสดงร่วมในหนังให้กันอ่ะ
ได้หยังมาต้อนนี่
มื้อนี้ครับ ส้มปลาตอง
ปลาตอง
เออ
ปลากรายใช่ไหม
แม่น
อันที่มันเป็นจุดๆน่ะนะ
ประมาณนั้น นี่ครับ นี่
มานำเลยไหม
เอานำเลย หิวข้าว โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
โอ้ บักพริกหน่วยเลยพี่น้อง โอ้ ลุงอ้วนนี่ถืกใจแฮง
แซ่บๆ
เดี๋ยวพี่โยก็มากินนี่สิล่ะพี่น้อง
อ่ะ บรรยากาศดีๆ เปิดให้พี่น้องมาดูน้อง
ผู้ใดคิดฮอดบ้านเด้อ นี่ส้มปลากายนี่
เนี่ยส้มปลากายครับ
ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ เราต้องมุดน้ำลงไปก่อน
เออ มุดน้ำเลย
แล้วก็ไปยิงเอาปลาขึ้นมา
ขึ้นมา
แล้วเราก็มาขัวเกล็ดออก
ขัวเกล็ด ขัวเกล็ด <laughs> พี่น้อง
หยอกหยอกหยอก
อ่ะ ว่างนี่แหละ อึ๊บ อ่ะ ลุงปั่นหน่อยเด้อ
อู้ แต่ว่าเขาเจ้ามีศิลปะการเฮ็ดเด้
จังใดน้อง
กับข้าวอีสานนี่มันมีศิลปะเด้ นี่
การห่อเนาะ
เห็นเนาะ เห็นไหม
โอ้ย คือหอมเลย ลุงบ่ถ่าเลย ต้องทำลูกแกะ ใส่
เอา ซิมซิมซิม
เอาซิมซิมพี่น้อง
โอ้ บ่รอดแล้วพี่น้อง มาครับ กินข้าวนำกันมื้อนี้
กินข้าวนำกัน
เว้านัวหัวม่วน
อ่ะ
ผู้ใดบ่ทันเบิ่งหนังผู้พันสะอื้นก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ หนังผู้พันสะอื้นเฮา
อยู่เลยน้อง
อุ้ย กินแต่มันบ่คัก เดี๋ยวขอหน่อยนะ บ่เผ็ดบ่ลุง
บ่เผ็ดหรอ คือหวานบ่
บ่เผ็ด อีหลี สาบานเลย
หวานแล้วกับพี่โย่ มันกำลังสมพอดีพี่น้อง หน้าแดง
กำลังกินได้ลุง
ผมมีหัว
มันมีหนึ่งเดียว
บรรยากาศมื้อนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ พี่น้อง
ก็จะไทยให้ จับแล้วลุง
โปะเลย
เฮ็ดเองป่ะเนี่ย
เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเอง ห่อจักบาทก่อน
ห่อ <laughs> เดี๋ยวว่าพี่น้องมาแซ่บๆ ใส่ลูกโดด โปะเลย
บ่หลุด บ่หลุด นี่เนาะ เบิ่ง มันเข้ากันคักอีหลีเด้
อืม
ตะกี้ก็นี่แล้ว พอไปท่งไปทาเนาะลุงเนาะ
นั่นน่ะ
อาหารบ้านเฮา มีปูกินปู มีปลากินปลา อยู่ไฮ่อยู่นาก็จ้ำแจ่ว
ปลาตองนี่เพิ่นลาบ ลาบก็ได้แม่นบ่
ลาบเหนียวสุดยอด เฮ็ดส้มนี่ก็แซ่บ
ส้มไว้ห้วยพี่น้อง
เงินนี่ขาวๆ บ่เป็นตาเผ็ดหรอก
เอามา เดี๋ยว
แล้วก็เข้ากันคักเด้อ เข้ากันแฮงกับส้มปลาเลย พริกหน่วยน่ะ
พริกกะเหรี่ยงหอม
ขาดยัง ขาดกระเทียม ลืมเอากระเทียมขึ้นรถเตรียมไว้แล้ว
เอา เดี๋ยวแซ่บเพื่อน
จำมีในป่าแล้วล่ะพี่น้อง ก็จะคันใส่ป่ามาแล้ว
รสชาติเป็นไง
แบบ
งวนถามว่ายศเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ
ทำไมเป็นเบิดเลย
เป็นนะเนาะ เป็น ขอขึ้นเบิดห้อง เปล่า ยาวๆ แดดมันฮ้อนพี่น้อง
ส้มปลากาย
ส้มปลากาย ปลาตอง
ตองกาย
ตองกายเนาะ
ส้มปลาดูเด้ออันหนึ่งเด้อ ครับ
งานบ่ เงาลุงอยากลองเหรอ
นี่ขาวแอดแตะมานี่ ขาวแบบนี้เลย แล้วก็แคนอันกัน
เอาหมดแล้วพี่น้อง
มาพี่น้อง
แซ่บเหมือนกัน กินข้าวแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ไปอุดหนุนหนังคนอีสานบ้านเฮาคือกัน ผู้พันสะอื้น พี่น้องให้การตอบรับดีเนาะ หนังครบทุกรส ม่วนแฮงพี่น้องอ่ะ แซ่บๆ
ใส่คำใหญ่ๆ บักพริกหน่วยเนาะ จักดอกกันนะ บักพริกบ้านใดปะ คือบ่เผ็ดปะ นี่พี่น้อง มันเข้ากันดีเนี่ย
แซ่บ เอาสองชิ้น ลุยน้อง เอาไป เอาไป บายบาย
คักคักลุงคัก ตอนเกรงใจปะเนี่ย เอาคนละครึ่ง มาพี่น้อง ว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยพอไหวแล้ว
บรรยากาศก็ดีเนาะ
เผ็ดกำลังแซ่บบักพริกอันนี้ เดี๋ยวครับมึง
เอาล่ะ ตอนเก่งไก่ โอ้ พี่น้อง จวดจาดคัก ลูกโดดพอดีเลยเนาะ แซ่บ มันพริกกะเหรี่ยง อ่ะ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ขออนุญาต โอ้ พอดีเลย <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันอยู่บ้านเนาะ โอ้ย
แซ่บพี่น้อง
เออ
กรอบ โอ้ พี่น้องนี่
กรอบเงา
กรอบ
สุดเท่านั้นพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้เมนูก็ง่ายๆครับ ส้มปลาตองนะครับ เอาไว้ต้อนรับยศภิญโญนะครับ ทีมงานผู้พันสะอื้น อย่าลืมนะครับ ไปเบิ่งกัน อ่ะ มื้อนี้มันยังฝากนะ
แซ่บแซ่บครับ แซ่บ
ฝากช่องนะคือ
ช่องยศภิญโญค่ะ ยศภิญโญพากอมครับ
อ่ะ ยศภิญโญพากอม
ยศภิญโญพากอม ฝากเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ
ครับ กดไลค์
ก็คลิปไหนก็คอมเมนต์นะ
ครับ
ทำคลิปลงเรื่อยๆ
ครับ
ว่าก็ทีมงานพวกเรานั่นแหละ ทีมงานเน็ตไอดอลหลายๆคนอาจจะได้ร่วมคลิปเนาะพี่น้อง มาฝากติดตามนะ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆนะครับ แล้วก็เพจลุงอ้วนน้ำลูกอีสานพากินพาเที่ยว แล้วก็สุดท้ายก็หนังเรื่อง
ผู้พันสะอื้นครับ
ผู้พันสะอื้นครับ อย่าลืมนะครับ ฮักกันแพงกัน อย่าลืมไปฝากอุดหนุนกัน คนอีสานบ้านเฮาเฮ็ดทั้งเรื่องเลยครับ ม่วนแน่นอน อ่ะ สำหรับมื้อนี้จากลาโดยบรรยากาศสิครับ
ครับผม
บรรยากาศแห้งแล้งน้อยเนาะ ช่วงหน้าแล้ง เอา สำหรับมื้อนี้ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม ปูนปูน
กอม